ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเครื่องวัดออโตหรือเครื่องวัดหูนะคะของคุณหมอ นะคะ อันนี้เราเปิด กล่องออกมานะคะ มันก็จะเจอเครื่องมือในลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัวของลำกล้องนะคะ ซึ่งตัวนี้จะ มีฐานไฟฉายบรรจุอยู่ข้างหลังนะคะ ซึ่งเปิดหมุนเปิดออกอย่างนี้นะคะ ฐานไฟฉายเราจะเทสดูนะคะ ฐานไฟฉายจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุก 6 เดือนเราจะต้องเช็คอาจจะเปลี่ยนฐานนะคะ ทุก 6 เดือนเปลี่ยนฐานนะคะ แต่ว่าทุกครั้งการใช้งานนะคะ เราจะต้องเทสไฟทุกครั้งนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวที่ประกอบเข้านะคะ มันจะมีเกลียวอยู่ตรงนี้ แล้วก็เกลียวตรงนี้นะคะ เวลาเราประกอบเลนส์เข้าหากัน มันก็จะดันช่องแบบนี้นะคะ มันจะดันแก๊ก อันนี้ยังไม่ลงเนาะ มันจะต้องหมุนกึ๊บเข้าเป็นสว่านแน่นพอดีนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่เทสไฟตัวสีเขียวเห็นไหมคะ ปุ่มนี้สีเขียวจะเป็นตัวที่กดปุ๊บแล้วก็เลื่อนนะคะ เทสว่ามีไฟไหมนะคะ ก่อนที่จะเตรียมให้คุณหมอนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวที่ คุณหมอเพิ่นจะใช้เลือก สำหรับส่องหูให้คนไข้นะคะ การประกอบก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ประกอบใส่ตรงนี้นะคะ คุณหมอจะเป็นคนประกอบเองนะคะ เวลาลักษณะการส่องมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่จะเป็นรูหูคนไข้ส่องเข้าไปในรูหูคนไข้แบบนี้นะคะ มันก็จะมองเห็นเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไฟที่คุณหมอเขาจะเลื่อนเปิดเลื่อนเข้าได้นะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนจุกได้ทุกครั้งนะคะ ถ้าตามที่คุณหมอต้องการนะคะ จะเปลี่ยนได้ ส่วนมากก็จะเป็นอันเบอร์ใหญ่ แล้วแต่ความสะดวกของคุณหมอกับแต่ละเคสนะคะ ความเหมาะสมแต่ละเคสเนาะ อันนี้นะคะ สำหรับอันนี้คือตัวที่ส่องหูเสร็จนะคะ เสร็จจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว test ตาเนาะ อันนี้ตรวจตานะคะ ง่ายๆก็คือตัวนี้เราต้องปิดก่อน ปิดเหมือนเดิมนะคะ การปิดก็จะปิดตอนแรกเปิดใช่ไหมคะ ทีนี้ปิดแล้วก็จะกดแล้วก็กลับมาที่เดิม ตัวนี้นะคะก็จะคลายเกลียวออกเหมือนเดิมกับท่าเดิมนะคะ ทีนี้ตัวที่ ตรวจตานะคะ ตรวจตาก็จะเหมือนกัน จะมีเกลียวเหมือนกันสังเกตตรงเกลียวนี้นะคะ มันก็จะกดตรงที่มันเป็นโลหะเบาๆนะคะ มันก็จะเข้าล็อกพอดี มันก็จะแน่นนะคะ ส่วนตัวนี้เปิดไฟเหมือนเดิมนะคะ เปิดไฟกดปลดกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ แล้วก็เลื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมีไฟตรงตำแหน่งนี้ มันจะมีข้างหน้ากับข้างหลังเนาะ ตำแหน่งข้างส่วนข้างนี้จะเป็นด้านที่คุณหมอจะใช้ส่องนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านที่ใช้กับคนไข้เนาะ เวลาคุณหมอส่องสมมตินี้ค่ะ มันก็จะมองเห็นตัวที่อยู่ข้างๆตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวปรับขยาย ของไฟนะคะ มันจะเป็นเบอร์สังเกตไหมคะ คุณหมอเขาจะเลื่อนเอาแล้วแต่ลักษณะของเคสแต่ละเคสที่คุณหมอเขาจะเลื่อนดูนะคะ เห็นไหมคะตัวนี้มันจะเป็นเลื่อนตัวขอบๆเนาะที่สมมติว่าเลื่อนเบอร์ดูนะคะ อันนี้คุณหมอเขาจะเลือกเองเนาะ อันนี้ค่ะ ก็จะมองเห็นเนาะส่วนอีกอันนึงนะคะอันนี้สมมติเลื่อนไปเรื่อยๆอันนี้คุณหมอเขาจะดูเองนะคะอีกอันนึงนะคะขออนุญาตหันหน้ามาตัวนี้จะเป็นตัวดูขยายอันนี้จะเป็นช่องนะคะเลื่อนขยายไฟคุณหมอเขาจะขยายของเขาเองนะคะตัวนี้เวลาส่องมันก็จะมองผ่านรูตัวนี้สมมติว่าเป็นตาคนไข้คุณหมอเขาจะใกล้ๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะผ่านรูตรงนี้นะคะคุณหมอเขาก็จะส่องตา ตรงนี้เป็นส่องที่คุณหมอผ่านรูนี่นะคะ วิธีปิดเราก็จะปิดไฟไว้ก่อนอันดับแรกปิดไฟ ถอดตรงถอดเหมือนเดิมนะคะจงจะมีเกลียวนะคะถอดเก็บ อันนี้หลังใช้งานเสร็จก็สามารถเช็ดแอลกอฮอล์ได้นะคะผึ่งให้แห้งเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยส่วนตัวนี้เหมือนกันนะคะเช็ดแอลกอฮอล์เหมือนกันส่วนอันนี้นะคะตัวที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะแยกออกไปให้ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ส่งซับล้างทำความสะอาดนะคะส่งซัพพลายแล้วค่อยคืนกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้ก็เช็ดแอลกอฮอล์เช่นกันค่ะ